ก้าน
โอเคใหม่พี่3
ครับสวัสดีครับ
เริ่มครับ
วันนี้ เรามาเยี่ยมชม สวนพริกของเกษตรกรบ้านหนองหอย ตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร มาเยี่ยม คุณ กำนะครับ แล้วก็ซึ่งเป็น เจ้าของสวน นะครับเจ้าของสวนให้บรรยายให้ฟังหน่อยครับว่าเราใช้ ยิ้มสยามตาเพชรแล้วเป็นยังไงครับ
ก็รู้สึกว่าดีนะครับดีกว่าที่ไม่ได้ใช้นะครับ อันที่ไม่ได้ใช้เราจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่ผมชี้นะครับ ก็จะแตกต่างความสูงก็แตกต่างและใบมันจะเขียวต่างกันครับ ต่อไอ้ผมฉีด5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ ก็ไม่ได้ฉีดเยอะเท่าไหร่แต่มันก็ อาทิตย์เว้นอาทิตย์ครับฉีด
ระยะ
ระยะ1 อาทิตย์ฉีดที 1 อาทิตย์ฉีดทีนะครับ
หนึ่งอาทิตย์ฉีดที
คือฝั่งนี้คือฝั่งแปลงนี้คือ
แปลงนี้
ฝั่งนี้
ที่ใช้
ที่ใช้ครับ
แปลงนี้ฝั่งนี้คือไม่ได้ใช้
ฝั่งนี้ไม่ได้ใช้ครับฝั่งนี้ไม่ได้ใช้ครับ
อ๋อมันจะเตี้ยกว่ากัน
ครับมันจะแตกต่างกันแล้วเม็ดของพริกแต่ละที่เราไม่ได้ใช้เม็ดมันจะเหี่ยว
อันนี้ที่ไม่ได้ใช้เม็ดจะเหี่ยว
ครับ ครับเม็ดจะเหี่ยวตัวที่เราใช้เนี่ยมันจะตึง
ครับ
ครับมันจะตึงกว่าแล้วก็ใสกว่าใหญ่กว่าครับ
มันจะตึงใหญ่
แปลงนี้ใช้มากี่ครั้งนะครับ
ครับนี่คือ
4 ครั้งแล้วครับ4
เม็ดพริก
ครั้งแล้ว ครั้งที่4
ก็คือฉีดมาทั้งหมด4 ครั้ง
4 ครั้งครับ4 ครั้ง
ครับที่ได้ฉีดพ่นนะครับ
ครับ
ก็เพชร ยิ้มสยาม นะครับนี่คือขวดนี้
ครับเพชรที่ นี่คือคนนี้ครับ
อ๋อที่ได้ใช้กันนะครับ
ครับผมครับ
นี่คือเกษตรกรสรุปก็คือสิ่งที่ได้เห็นชัดเจนก็คือความเขียว
ครับความเขียวแล้วก็เม็ดที่มันเขียวมันงามกว่าแล้วพูดง่ายๆว่ามันงามกว่าและยาวกว่า
งามกว่าและยาวกว่า
คือมันเต่งตึงพูดง่ายๆว่าสาวสำน้อยแหละ
โอ้โหสาวสำน้อยโอ้โหสิ่งที่ได้มาคือสาวสำน้อยนะครับ
คือสาวสำน้อย
เปรียบเทียบจะเห็นภาพเลยเนาะ
เปรียบเทียบเลยเห็น
ครับครับโอเคเลยดีนะครับก็ถือว่าประทับใจนะคือฝั่งนี้นะครับที่มือผมชี้ก็คือไม่ได้ใช้
ได้เลย ครับ ฝั่งนี้ไม่ได้ใช้
นะครับฝั่งอีกด้านหนึ่งทางพี่หมอยืนอยู่ที่โชว์ขวดปุ๋ยนี่นะครับนี่คือที่ใช้นะครับพี่หมอนี่คือว่าตัวสูงอยู่แล้วนะครับแต่ต้นพริกนะครับสูงสูงกว่าอีกนะครับอย่างนี้พี่หมอครับ
นี่ พริกสูงกว่า
ครับ
พี่หมอจะบอกเกษตรกรนะครับคนที่ยังไม่ได้ใช้หรือว่าที่ยังไม่ได้เชื่อเนี่ย แล้วก็พี่หมอมาเจอด้วยตัวเองเนี่ยพี่หมอคิดว่าจะบอกเกษตรกรยังไงดีครับ
ครับ เมื่อเห็นภาพแล้วเนาะ การจากการ ที่ว่าใช้จริงนะครับก็อยากให้ เกษตรกรนะครับชาวสวนชาวไร่นะครับมีความมั่นใจในตัว ยิ้มสยามตาเพชรนะครับ เอาไปใช้แล้วไม่ผิดหวังนะครับได้ผล 100%
โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับพี่หมอครับครับสวัสดีครับ
ครับครับ สวัสดีครับ
16 แปลงที่เราฉีดนะครับเดินลงไปดู